สวัสดีครับผมอาจารย์ปุ๋ยนะครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของ การฝึกกีต้าร์นะครับ ว่าเวลาฝึกเนี่ยเราควรจะคิดถึงอะไรนะครับผมขอยกตัวอย่างเรื่องของการปั่นจักรยานที่ผมชอบพูดบ่อยๆนะครับตอนที่เราหัดปั่นจักรยานเนี่ยสิ่งที่เราจะต้อง คำนึงถึงไม่ใช่แค่ขึ้นไปบนอานแล้วก็ ถลายมันออกไป นะครับ ผมจะพูดถึงคำว่า balance ความต้องการในการฝึกนั้นๆก่อน นะครับ ยกตัวอย่างเช่นจักรยานเราต้องการหา balance ในการทรงตัวถูกไหมฮะคือถ้าเราแบบสักแต่ปั่นสักแต่ให้มันไปข้างหน้าโดยที่ไม่พยายามที่จะทรงตัวให้อยู่แต่ว่าการทรงตัวเนี่ยผมว่ามันเป็นไปโดยธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้ว นะครับ ถ้าใครจับการทรงตัวได้ดีถ้าตอนเด็กเล่นใน ขาเดียวยืนขาเดียวได้ดีการทรงตัวมันก็จะดีด้วยทำให้วิธีการหัดมันก็จะดีด้วยเหมือนหัดว่ายน้ำอะครับ เขาจะเริ่มจากให้ฝึกตีสองขาก่อนถ้าเราตีไปโดยที่เราไม่ได้คิดอะไรไม่พยายามที่จะ หาวิธีว่าเอ้ยวิธีการงอขายังไงให้มันกระพุ้ยน้ำให้มันไปข้างหน้าหรือให้ตัวมันลอยขึ้นมันก็จะไม่ทำให้เราแบบ ว่ายน้ำเป็นช้าลงคือไม่พยายามที่จะหาความต้องการของกระบวนการฝึกนั้นๆนะครับกีต้าร์ก็เหมือนกันสมมุติเราเล่นลูกง่ายๆอย่างเช่นลูกนี้ของพอล กิลเบิร์ต ถ้าเราไม่วิเคราะห์ว่า ความต้องการของลูกนี้คืออะไรบ้างยกตัวอย่างเช่นมองไปที่มือขวาก่อน การกดให้ถูกช่อง การยกนิ้วผ่อนคลาย เช็คดูว่าเราผ่อนคลายจริงไหม กดตรงจริงไหม มือขวาเรา ปิกอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องจริงไหมดีดลงอยู่ข้างบนดีดขึ้นอยู่ข้างล่าง ขึ้นอยู่ข้างล่าง ดีดลงอยู่ข้างบน แล้วตอนที่เราฝึกแบบต่อเนื่อง ตรงกับ timing ไหมสมมติเราเปิดเป็น metronome นะครับ ช้าๆก่อน อันนี้อาจจะยังไม่ช้าสำหรับบางคนนะครับสมมติ42นะครับ ในขณะที่เราฝึกกับ metronome อยู่เราจะเช็คเรื่องพวกนี้ได้พร้อมๆกันไหม timing ตรงพร้อมกันไหม คือว่าเวลาเราฝึก กีตาร์เนี่ยเงื่อนไขมันจะเยอะขึ้นเพราะว่าเราเปิด metronome ด้วย เรากดดีดไปพร้อมกันด้วยฉะนั้นเงื่อนไขมันจะเยอะกว่าการปั่นจักรยานเพราะว่าการปั่นจักรยานไม่มีในเรื่องของ timing เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมครับ มันก็เลยรู้สึกว่าการฝึกกีต้าร์มันละเอียดกว่าเพราะฉะนั้น เราจะได้ยินคำพูดหนึ่งนะครับก็คือเริ่มต้นฝึกจากช้าๆก่อนทีนี้ถึงจะช้ายังไงแต่ถ้าเราไม่คิดเลยว่า มันต้องการอะไร มันก็จะได้ผลน้อยมากนะครับ น้อยมาก ไม่ใช่ว่าฝึกช้าแล้วฝึกนานไปเรื่อยเดี๋ยวมันจะเก่งขึ้นเอง ไม่นะฮะ ไม่นะฮะ ตัวผมเคยเป็นอย่างนั้นมาก่อน ก็คือฝึกช้าแหละ ดีดชัด แต่ว่าในการดีดช้า ความช้าและดีดชัดนั้นผมไม่ได้คิดอะไรในหัวเลย ไม่ได้ คำนึงถึงเรื่องของ ตำแหน่งน้ำหนักอะไรพวกเนี้ย มันจะทำให้เรา ไม่เกิดความชำนาญในจุดนั้นสักทีนะฮะ ออกแรงตรงไหน ออกแรงยังไง เสียงที่ได้เป็นยังไง แค่นี้ครับ ก็อยากจะฝากไว้ว่าวิธีการฝึกจริงๆแล้ว ไอ้เรื่องของรายละเอียดในการคิดระหว่างที่ฝึกเนี่ยสำคัญมากพอๆกับ ระยะเวลาในการฝึกนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราฝึกไปเรื่อยๆโดยที่เราไม่ได้คิดอะไร มันจะค่อนข้างได้ผลช้า นะครับ ถึงแม้ว่าเราฝึกเยอะขนาดไหนก็ตาม แต่ถ้าหัวเราไม่ได้คิดอะไรก็เหมือนกับว่า สักแต่เล่นไปนะฮะ สมองไม่ได้ฝึกอะไรเลย นะครับ ฝึกไม่จับ timing เลย มันอาจจะได้เรื่องของกำลัง เพราะกล้ามเนื้อใช้งานอยู่ตลอดเวลา โอเค กล้ามเนื้อมันอาจจะแข็งแรงขึ้น แต่ลืมว่าเวลาที่เราหยุดฝึกหรืออะไรเนี่ย กล้ามเนื้อมันจะฝ่อลงได้เร็วกว่าความรู้สึกนะครับ เหมือนกับว่าเวลาที่เราปั่นจักรยานได้แล้วเนี่ย เราจะไม่สามารถกลับไปปั่นไม่ได้ นะครับ อีก เพียงแต่ว่า ความรู้สึกเนี่ย จับจักรยานมาตอนไหนปุ๊บเราก็สามารถปั่นได้เลย ปั่นได้เราก็สามารถที่จะต่อยอดไปขี่มอเตอร์ไซค์ขี่อะไรขึ้นไปได้อีก หรือว่าจักรยานเล่นท่าที่มันยากขึ้นได้อีกนะครับ แต่อย่าลืมว่าสิ่งสำคัญก็คือ ระบบการคิดของสมองเรา ฝากไว้นะครับผม สวัสดีครับ